วันนี้นะคะเราจะมาทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าแล้วก็พวกฟองน้ำล้างหน้ากัน ใครที่เป็นสิวแล้วก็แต่งหน้าตลอดบางทีไม่ใช่พอเมคอัพนะคะ มาจากการที่เราทำความสะอาดอุปกรณ์แต่งหน้าพวกนี้ไม่ดีไม่สะอาดเท่าที่ควร ซึ่งปกติแพรเนี่ยก็จะใช้เป็นสบู่เหลวทั่วไปเอามาล้าง แต่ว่ามันไม่ได้ทำมาเฉพาะเจาะจงเพื่อล้างพวกนี้อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยสะอาด แล้วก็ยังสกปรกอยู่แล้วก็ล้างออกยากด้วยทุกคนกว่าจะแบบถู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 ให้มันออกอ่ะยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานะคะ วันนี้แพรจะมาลองแบรนด์ Jovina นะคะ เป็นของน้อง gamgy channel เนาะซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับน้องเขาอยู่แล้วนะคะ เป็น cleanser ที่มีความเข้มข้นมากกว่าสบู่ cleanser ทั่วไปถึง สาม เท่า แล้วก็สามารถใช้ล้างพวกแปรงได้ฟองน้ำได้แมสที่ปิดปากเราแล้วเลอะเครื่องสำอางคราบเครื่องสำอางเนี่ยก็สามารถล้างออกได้ง่ายแค่แป๊บเดียวแล้วก็อ่อนโยนกับผิวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาล้างให้ดูว่ามันล้างออกง่ายจริงตามที่เขาบอกหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากล้างให้ดูแล้วนะคะ บอกเลยว่าคือทำความสะอาดได้ดีมากๆจริงๆ สามารถขจัดพวกคราบเครื่องสำอางที่มันฝังแน่นเนี่ยได้ออกแบบง่ายเลย ซึ่งใช้เวลาน้อยมาก ปกติเนี่ยแพรขี้เกียจทำเพราะว่ากว่ามันจะถูออกหมดอะทุกคนมันกินเวลานานมากใช่ไหมแต่อันนี้คือเอามาขยำขยำแป๊บเดียวนะคะ มันก็สะอาดแล้ว ใครนะคะที่มีแปรงมีฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะแพรว่าซื้อติดไว้เลยนะคะ ขวดนึงเนี่ยหนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรเนี่ยขายแค่สามร้อยหกสิบบาทนะคะแพรว่าเป็นตัวที่น่าซื้อติดไว้เลยนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าบ่อยๆอ่ะไปซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ